สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้สวัสดีช่างอำนาจครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ช่างอำนาจมาซ่อมงานให้ผมไหมก็ก็ถือว่ามันเป็นการบริการหลังขายเนาะเพื่อนว่า
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม เราบริการครับผมบริการ
ชุดของผมที่ติดตั้งฝั่งด้านนู้นที่ช่างอำนาจเคยมาติดตั้งให้นู้นทางนู้นครับมันมีปัญหานิดนึงก็เลยเรียกมาบริการ แล้วพอมาถึงวันนี้ท่านบอกว่าจะเอาชุดนี้มาส่งด้วย อันนี้จะเอาไปส่งที่ไหนครับนี่
ครับผม ส่งที่อ่าตำบลทับทัน
ตำบลทับทัน
อำเภอสังขะอ่าก็ใกล้ๆตรงนี้แหละครับ
บ้านทับทันเนาะแต่แถวนี้เอง
ใกล้ๆแถวนี้ครับผม
อืมผมก็เลยว่าขอดูนะครับนอกจากขอดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้หลายๆคนได้ตัดสินใจด้วยว่าถ้าในกรณีที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นยังไงแบบไหนเห็นว่าช่วงนี้นี่ปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยเปลี่ยนมาทางของ
แฮนโดโลครับผมตอนนี้ผมจะใช้ของแฮนโดโล
แฮนดูโล อ่า แต่ถ้าที่ผมใช้ไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมติดติดลงไอ้ชุดหลังสุดเนี่ยตัวที่สองก็เป็นแฮนดูโลนะ
แฮนโดโลครับผม
รู้สึกว่าน้ำจะไหลดี
ไหลดีครับผมตอนนี้ของแฮนโดโลคุณภาพคุณสมบัติปั๊มดีมาก
ครับ
ทำงานได้ดีกรณีแดดอ่อนดูดลึกได้ดีครับก็จะ
อืม อืม
จะดีกว่าปั๊มอ่ายี่ห้อยี่ห้อบางยี่ห้อแหละผมบอกเลยว่าว่าดีครับผมแต่
อ่า ก็ก็ดีกว่าหลายๆยี่ห้อเนาะ
อ่าครับผม
ถ้าเปรียบเทียบแล้วในกรณีที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกัน
ใช่ครับผม
หรือจำนวนวัตต์เท่ากันแฮนโดโลจะ
ไหลดีกว่า
เหมือนจะประสิทธิภาพดีกว่าพูดงั้นเถอะ
ที่เพื่อใช่ครับผมคือทำงานดีในกรณีแดดอ่อน
อืม อืม
แดดอ่อนแดดแดดแดดเช้ามาเนี่ยของแฮนโดโลทำงานแล้ว
อืม
แต่ถ้ายี่ห้ออื่นก็ต้องรอแดดหน่อย
นิดนึง
นิดนึง
อ่าจะจะจะไม่ได้กล่าวถึงพาดพิงของใครเนาะแต่ว่าอันนี้จะจะโอเคกว่า
นะไม่พลาดไม่พลาดพิงครับผม ครับผมต้น
ทีนี้นะครับรุ่นที่เห็นนี้เป็นขนาดเท่าไหร่ยังไงครับสเปค
ครับผมปั๊มตัวนี้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดี ซี brushless เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์อ่าเป็นรุ่นใหม่
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดี ซี brushless เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดีซี brushless นะเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ
อ่านี่ดูครับผม อ่า มันเป็นรุ่นใหม่
อืม
ตัวนี้มันจะกินกระแสแอมน้อยอ่าตัวนี้วัตต์อ่าตัวนี้
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เจ็ดจุดห้าแอมป์
อ่ามันกินแอมน้อยอ่า
อืม
มันรองรับโวลต์ได้สูงเนี่ยสองร้อยโวลต์อ่าซึ่งแตกต่างจากปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้ออื่น
หกสิบถึงสองร้อยโวลต์เลย
ใช่ครับผมรองรับโวลต์ได้สูง
แสดงว่าก็ติดแผงได้เยอะสิครับ
ได้ถึงสี่แผงครับผมตัวนี้
โอ้สี่แผงก็แสดงว่าน้ำนี่เต็มพิกัดเลย
เต็มแน่นอนไหลดีแน่นอนครับผมตัวนี้
อืมนี่ครับต่อปั๊มนี่ก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ครับท่อออกสองนิ้ว
เนี่ยปั๊มใหญ่แล้วก็แบบก็ไม่ไม่ได้ยาวเนาะ
ครับผม
เล็กๆสั้นๆก็ประมาณกี่ฟุตครับนี่
อันนี้ประมาณห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนอืม
ครับความสูงของปั๊มประมาณห้าสิบเซน
ชุดนี้เป็นชุดสำเร็จใช่ไหมครับ
ชุดสำเร็จครับผมชุดนี้
อืมชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็จะมีอ่าถ้าเป็นชุดสำเร็จเนี่ยอย่างตัวนี้ผมยังไม่ได้ประกอบเข้าตู้เนาะ
ครับ
อ่าถ้าผมประกอบให้ก็จะประกอบเข้าตู้ให้แบบนี้แหละ
อืม
ก็จะมี surge มีเบรกเกอร์ ดี ซี ต่อให้เรียบร้อยแบบนี้เนี่ยอันนี้คือกล่อง control ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นกล่อง control ของมัน
ครับผม อืม ครับอันนี้คือกล่อง
อ่าซึ่ง
control ของมัน
ครับเป็นกล่อง control รุ่นใหม่
นี่รุ่นใหม่เลยแฮนดูโล
อ่าเป็นรุ่นใหม่
อืม
เนี่ยตัวนี้จะตัดน้ำแห้งน้ำขาดอัตโนมัติ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าในกรณีที่เอาไปใช้กับบ่อแล้วน้ำแห้ง
อ่ามันจะตัด
มันก็จะตัดอัตโนมัติยังไงก็ไม่ไหม้
ใช่ตัดการทำงานเลย ไม่ไหม้แน่นอนรับประกันไม่ไหม้แน่นอนครับผมและตัวนี้ทนด้วยครับผมตัวนี้
อืม ทนด้วย
อ่าทนด้วยไม่ร้อน
อืม อืม
ไม่ร้อนซึ่งตอนนี้ปั๊มน้ำหลายๆยี่ห้อเจอปัญหาเรื่องอินเวอร์เตอร์ร้อน
อืม
ร้อนแล้วอ่าอินเวอร์เตอร์ไหม้
ครับผม
ตัวนี้ปัญหาใหญ่ๆกว่า
อ้าวทีนี้ที่สิ่งที่จะได้อ้าวดูกันหน่อยเอาละมีตัวปั๊มมีกล่อง
อ่า
control มี
อ่ามีตู้กันฝนแบบนี้
อ่าตู้กันฝนแบบนี้
ต่อต่อเข้าสำเร็จให้เรียบร้อยสายฟืนสายไฟอ้าว
ครับผม อืม
สายปั๊มก็จะมีไปอย่างเงี้ยห้าสิบเมตรนี่ต่อต่อให้เลย
สาย สายปั๊มผมต่อให้เลยห้าสิบเมตร
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้ต่อเพราะว่ามาแบบรีบๆเชือก
ครับผม มันเป็นรีบอันนี้ก็จะมีเชือก ไว้หย่อนลงเนี่ยห้าสิบเมตร
อ่า
แล้วก็จะมีฝาปิดปากบ่อบาดาล
อันนี้คือฝาปิด อืมครับผม
ให้เรียบร้อย
อืม
ครับผมรับประกันสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็น
หมายถึงว่าถ้าในกรณีที่เอาไปใช้แล้วมีปัญหาเปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนให้เลยครับผมไม่ต้องกลัวอำนาจโซล่าเซลล์เปลี่ยนให้เลย
อืม ชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
บวกค่าจัดส่งไหมครับ
ค่าจัดส่งคิดอีกแปดร้อยบาท
จัดส่งนี้ต้องเป็นบริษัทขนส่งหรือว่าไปส่งเองครับ
จะเป็นรถของทีมงานอ่าของอำนาจโซล่าเซลล์ไปส่งถึงที่บ้านเลย
ไปส่งถึงที่
ครับผม
พร้อมกับไปอธิบายแบบนี้
ใช่แล้วก็จะมีทีมช่างไปแบบนี้แหละ
อ่าเนี่ย อืม
ไปเขาอธิบายเราแบบนี้แหละเผลอๆเขาก็ช่วยเราทำไปเลย
ครับ อืม
ถ้าคุยถูกใจเขาก็เอ็มร้อยขวดเดียว ถ้าคุยไม่
<laughs> อาจจะมีการคิดเพิ่มหน่อยในเรื่องของค่าติดตั้งใช่ไหม
ใช่ครับผมนิดหน่อยก็ค่าแรงช่างที่เขาไปทำมันก็นิดนิดหน่อย
อืม เอาทีนี้เราไปดูคุณสมบัติของแผง
ใช่ครับ
แผงโซลาร์เซลล์นี่เห็นว่าก็ก็เปลี่ยนยี่ห้อแล้วเหมือนกัน
เปลี่ยนยี่ห้อแล้วครับผม
แต่ก่อนนี้จะเป็นของยี่ห้อหนึ่งซึ่งอ่ามูลเลอร์อ่าบอกเลย
มูลเลอร์อ่า อ่าตอนเมื่อก่อนของของใครของช่างอำนาจคนส่วนใหญ่อ่าก็จะรู้รู้กันอยู่ว่าผมใช้ยี่ห้อมูลเลอร์เท่านั้น
อืม อืม
แต่ตอนนี้อ่าวิวัฒนาการมันมาไกล
มันก็คงจะเหมือนกับโทรศัพท์อะเนาะแต่ก่อนนี้เป็นโนเกียแต่ทุกวันนี้มันมันก็เปลี่ยนไปละ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันพอมันพัฒนาขึ้นมาปุ๊บมันก็มีรุ่นดีกว่าเนาะ
เหมือนกันครับ มันพัฒนาขึ้นมา มันก็มีของดีกว่าเราก็ต้องอ่าให้ลูกค้าเราเนี่ยได้ของที่ดีที่สุด
เออ ปรับ ได้ของที่ดีที่สุดอ่า
ใช่ครับผมไม่ใช่ว่าของมูลเลอร์เนี่ยไม่ดีของมูลเลอร์นี่ดีอยู่แล้วแต่พอดีอันนี้มันดีกว่าขึ้นไปอีก
อ่า
มันดีกว่ายังไงเดี๋ยวผมพามาดูคุณสมบัติหน่อย
อ่าดูพลิกดูด้านหลังครับเป็นไงฮะ
อ่ะด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าด้านหน้าก่อน
เอาเดี๋ยวดูด้านหน้าด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้า
ด้านหน้าก่อน อันนี้เขาเรียกว่าแผงแผงแผงครึ่งเซลล์
half cell เนาะภาษา อังกฤษเราใช้คำว่า half cell เนาะ
half cell ก็ half cell ก็หมายถึงครึ่ง
อ่าครึ่งหนึ่ง
อ่ะ ครึ่งเซลล์หมายถึงมันจะเป็นแผงสองตอนแบบเนี้ย
อ่าอืมฮึ
อ่า แผงตัวนี้สี่ร้อยวัตต์
เป็นแบบนี้ สี่ร้อยวัตต์
สี่ร้อยวัตต์ mono
อือฮึแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของมูลเลอร์นี่สามร้อยแปดสิบวัตต์
ครับผม สามร้อยสี่สิบกับสามร้อยแปดสิบ
อ่าฮะ
ครับผมโวลต์อ่าตัวแผงเนี่ยผมบอกของแผงมูลเลอร์แผ่นหนึ่งแผ่นละสามสิบเก้าโวลต์
อืม
แต่ตัวนี้สี่สิบกว่าโวลต์
อ๋อแสดงว่าตัวเนี้ยมันมันมันถึงต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้คุณภาพและโวลต์
ใช่ โวลต์สูง
วัตต์เพิ่มกว่าสูงกว่า
ใช่วัตต์สูงกว่าโวลต์สูงกว่าก็คือประสิทธิภาพมันดีกว่าเอาคุมกันอยู่คุมคุมกันอยู่
ครับ อืม ครับผม อืมอันนี้นี่คือด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
ครับผม อ่า
จะไม่เหมือนมูลเลอร์แล้วมูลเลอร์นี่คือแบบอย่างเดียวยาวติดกันเลย
อย่างเดียวยาว ครับผม
อ่าด้านหลังเป็นแบบนี้
ครับผม
นี่ครับด้านหลัง
แผงครึ่งตอนก็จะเป็นแผงสามขา
อืมเป็นแบบนี้
แบบนี้
อืม ปกติแล้วมันจะเป็นคู่ออกมาใช่ไหมครับ
เป็นคู่ก็ปกติก็จะมีอยู่ตรงนี้
เป็นคู่อ่า
แล้วก็มีสองสายออก
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นแผ่นสองขา
อืม
แผ่นสองสองบาร์นี้เป็นแผ่นสามบาร์
อืม
สามขา
อืม
ก็คือกระแสไฟพวกนี้มันรับกระแสไฟดี
อืม
กรณีแดดอ่อนหรืออะไรเนี่ยมันสามารถผลิตไฟให้เราได้เพื่อจะมาขับมอเตอร์
อืม
แล้วมันก็มาอ่ามาเข้ากันกับปั๊มน้ำยี่ห้อของเฮโนโลตรงไหนก็ตรงที่ว่าปั๊มน้ำของเฮโนโลเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แตกต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือรองรับโวลต์ได้ถึงสองร้อยโวลต์ นี่
รองรับโวลต์ได้ถึงสองร้อยโวลต์อืมแต่ในขณะที่ตัวอื่นอาจ
สองร้อยโวลต์ อาจจะร้อยแค่ร้อยหกสิบ
อืมแต่ตัวนี้สองร้อยเลย
สองร้อยเลย
อ่าช่างอำนาจก็เลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาเป็นของแฮนดูโรเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน ใช่ให้มัน match กันให้มัน match กับแผงให้มัน
อืม
match กับปั๊ม
แต่ก็อย่างที่อธิบายนะครับว่าพอเราทำงานไปสักระยะหนึ่งถ้าเจออะไรสิ่งที่ดีกว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้
ใช่ ใช่ครับผม
บริการที่ดีที่สุดใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ต้องเอาของดีที่สุดให้ลูกค้าครับผมสำหรับผมอำนาจโซล่าเซลล์
อืม นี่ครับก็ก็มาดูกันวันนี้นะครับเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยขอให้มาอธิบายให้หลายๆคนได้เข้าใจก่อนหน่อยเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
ครับผม
แผงเป็นแบบ half cell ครับยี่ห้อของแผงก็คือไลเซนนะครับนะเป็นแบบนี้ไลเซนครับ
ลายเส้น
Solar Technology นะครับ monocrystal ก็คือแผงแบบ mono นะครับแล้วก็เนี่ยครับ maximum maximum power ก็คือจำนวนวัตต์สูงสุด สี่ร้อย วัตต์ แล้วก็ความต่างศักย์อยู่ที่ สี่สิบ โวลต์ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยมันก็จะเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์เนาะ
ครับผมสามสิบกว่าโวลต์
อ่าสามร้อยสี่สิบวัตต์เต็มที่ก็คือ สามร้อยแปดสิบ วัตต์แต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็โวลต์ความต่างศักย์ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเดิมก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดไหมครับ
สามสิบแปด
อ่า สามสิบแปดอันนี้จะดูดีขึ้นมานิดนึง
ครับผม ครับ
นะครับแล้วมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปั๊มโอเคด้วยนะครับ
ครับผม
นี่รูปแบบนี้นะครับนี่เป็นชุดสำเร็จอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทถ้าถ้าถ้าเกิดว่าช่างไปติดตั้งให้นะครับคิดเท่าไหร่ชุดนี้
ถ้าชุดนี้ถ้าผมไปติดตั้งให้ด้วย รวมโครงสร้างรวมท่อผมอ่าผมทำให้น้ำไหลแหละโครงสร้างอุปกรณ์ท่ออะไรเบ็ดเสร็จผมไปติดตั้งให้ถึงที่บ้าน
อือฮึ
สี่หมื่น
ชุดนี้สี่หมื่น
ครับผมสี่หมื่นบาท
อ่าชุดนี้สี่หมื่นบาท
ทั่วประเทศไทย
อ่าทั่วประเทศไทย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าต่างจังหวัดที่มันไกลๆอาจจะมี
อ่าบวกเพิ่มนิดหน่อยถ้ามันไกลๆครับผม
บอกเพิ่มนิดหน่อย นะครับสโลแกนก็คือ
ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผมเสียไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็น
อืมถ้าเสีย อ่าเปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันทีเพราะว่าซ่อมไม่เป็นจริงๆ
อ่าก็ชุดนี้ก็จะได้แผงโซลาร์เซลล์อยู่สามแผงครับอันนี้คือยกมาให้ดูเพียงแค่หนึ่งตัวอย่าง
<laughs> สามแผงครับผม อ่า
หนึ่งแผงเนี่ยแผงด้านหลัง
ครับผมอ่ะ
นี่กำลังจะไปส่งก็เลยขอให้ช่างเอามารีวิวให้ได้ดูหน่อยเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับหลายๆคนในการที่จะตัดสินใจในการที่จะไปติดติดตั้งนี่ครับนี่ครับก็ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้ครับกับช่างอำนาจโซลาร์เซลล์เห็นว่าจะแจกเสื้อด้วยป่ะครับหรือไงฮะ
แจกเสื้อนะครับผมคนไหนถ้าเป็นเอ่อสั่งของจากผมหรือเป็นลูกค้าผมเนี่ยผมจะแจกเสื้อแบบนี้เลย
อืม นี่ครับเสื้อแบบนี้
อ่า
นี่ครับเสื้อแบบนี้เลย
อำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม
อืมเป็นแบบนี้เบอร์โทรก็อยู่ด้านหลังเสื้อ
อ่าใช่ครับผม
สโลแกนก็นี่ครับ
ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์
อืมไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์สโลแกนเด็ดนะครับ
ครับผมไม่รู้แกน
อืมเป็นแบบนี้
จะแจกเลยครับผม
เสียไม่ต้องซ่อมเปลี่ยนให้ทันที
เสียไม่ต้องซ่อม ครับผมเป็นทันที
นี่ครับบริการทุกระดับประทับใจวันนี้ก็เลยนี่ครับพาทุกคนได้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างในกรณีที่จะติดโซลาร์เซลล์อ้อลืมถามไปชุดนี้ดูดน้ำได้ลึกสุดกี่เมตรครับ max head
ครับผม ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
นะครับผมห้าสิบเมตรลงบ่อบาดาลสี่นิ้วขึ้นไป
อืม บ่อบาดาลสี่นิ้วขึ้นไป
สี่นิ้วขึ้นไปนะครับผมสี่นิ้วขึ้นไป
อืม ต้องสี่นิ้วขึ้นไปด้วย
ต้องสี่นิ้วขึ้นไป
อ่าห้านิ้วก็ได้
ห้านิ้วก็ได้ห้านิ้วยิ่งดีแต่สามนิ้วลงไม่ได้นะครับผม
อืม ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้นะสามนิ้วลงไม่ได้
นี่ครับก็พาทุกคนได้มาดูกันถ้ายังไงก็สนใจเบอร์โทรผมก็จะนั่นแหละครับด้านหลังเมื่อกี้
อ่าด้านหลัง
แล้วผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกนะครับนี่นะครับอำนาจโซลาร์เซลล์วันนี้พามาดูชุดประกอบสำเร็จในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็หมายถึงว่าเอาไปติดตั้งเอง
เอาติดตั้งเองง่ายๆครับไม่ต้องกลัวต่อไปเป็นด้วย
อ่า แต่ถ้าติดตั้งให้ สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นบาท
น้ำไหล
น้ำไหล
ประกันสองปี
ประกันสองปีครับผม
โอเคชัดเจนนะครับถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้กับช่างอำนาจโซลาร์เซลล์วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เอามาให้ดูแล้วกันนะครับอุตส่าห์ลื้อมาให้ดูเลยขอบคุณช่างอำนาจอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม ครับผมสวัสดีครับ